ถ้าเราพูดถึงวรรณกรรมสามก๊กหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแห่งยุคสามก๊กคนหนึ่งนั่นก็คือขงเบ้งขงเบ้งหรือว่าจูกัดเหลียงนั้นได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความปราดเปรื่องเป็นคนที่พร่ำสร้างทำให้เล่าปี่นั้นเติบโตจากเจ้าเมืองที่พลัดถิ่นกลายเป็นเจ้าแคว้นเกงจิ๋วกลายเป็นท่านอ๋องแห่งฮันตงกลายเป็นองค์จักรพรรดิเล่าปี่แห่งโจกกคนอย่างขงเบ้งมีความปราดเปรื่องช่วยคนวางแผนมาให้คนนักต่อนักแล้วแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าคนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถช่วยขงเบ้งได้เป็นคนที่ทำให้ขงเบ้งนั้นสามารถเอาตัวรอดในศึกในสงครามที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากได้เลยทีเดียวครับวันนี้ผมมาพบกับท่านผู้ชมไม่ใช่ในรายการ Samkok พอดแคสต์หากแต่ว่าเป็นรายการ Samkok Insight ที่ผมจะมาเจาะลึกนะครับถึงเรื่องราวของหนูที่ช่วยราชสีห์หนูตัวเล็กๆจะสามารถช่วยราชสีห์อย่างขงเบ้งได้จริงหรือมีกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นในวรรณกรรมสามก๊กที่สำคัญครับในวรรณกรรมสามก๊กนั้นมีหลายช่วงหลายตอนแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษนั่นก็คือช่วงที่ท่านสมุหานายกขงเบ้งแห่งจกก๊กนั้นทำการกรีธาทัพมุ่งลงใต้เพื่อปราบปรามกบฏที่นำโดยเบ้งเฮกอ๋องแห่งเผ่าม่านเผ่าม่านนั้นถือว่าเป็นชนเผ่านอกด่านนะครับที่อยู่นอกอาณาจักรจีนแต่ว่าอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เกิดอาการแข็งเมืองหลังจากที่ตัวของเบ้งเฮกนั้นได้ขึ้นมาเป็นอ๋องก็พยายามที่จะขยายดินแดนมีอยู่คราวหนึ่งขงเบ้งกรีธาทัพไปเบ้งเฮกทำการตั้งรับผ่านทางการใช้แม่น้ำลกซุยซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีความลึกมากเลยทีเดียวแล้วครับเบ้งเฮกทำการตั้งนะฮะให้ทหารทำเป็นเนินดินแล้วก็ตั้งรับเตรียมเกาธงเกาทันเอาไว้ถ้าเกิดกองทัพเรือของขงเบ้งนั้นข้ามน้ำแม่น้ำลกซุยไปก็จะต้องเจอกับกองทัพอันเกรียงไกรของเบ้งเฮกม่านอ๋องดังนั้นขงเบ้งจึงทำการสำรวจเรียกนายทหารแผนที่อย่างลิขีให้มาบอกว่าตรงจุดไหนที่เป็นจุดที่น้ำตื้นที่สุดแคบที่สุดที่สามารถใช้แพนะฮะแล้วก็เอาไม้ค้ำถ่อนะฮะไปได้เนี่ยนะครับหรือจะว่ายข้ามไปได้ลิขีก็บอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งชื่อว่าบริเวณตำบลซาโขบริเวณตำบลซาโขนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ไกลจากจุดการตั้งป้อมการป้องกันการต่อสู้รบเนี่ยประมาณร้อยกว่าลี้ขงเบ้งก็เลยสั่งการนะครับให้ม้าใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลพิชิตแดนเหนือนะฮะของจกก๊กนั้นนำกำลังทหาร สามพัน นายไปที่บริเวณตำบลซาโขเพื่อข้ามไปนะทำอะไรฮะข้ามไปเพื่อทำการดักซุ่มตัดเส้นทางเสบียงนะฮะมิฉะนั้นเนี่ยฝ่ายของเบ้งเฮกนั้นจะมีเสบียงกินตลอดแล้วฝ่ายของขงเบ้งนั้นก็ต้องหมดเสบียงต้องถอยร่นกลับไปการทำศึกครั้งนั้นก็คงจะไม่เป็นผลไม่สำเร็จเป็นแน่แท้ดังนั้นภารกิจของม้าใต้ที่รับจากท่านอาจารย์ขงเบ้งก็คือการนะฮะไปที่บริเวณตำบลซาโขพาทหาร สามพัน นายเนี่ยข้ามแม่น้ำลกซุยในบริเวณที่แคบที่สุดแล้วไปตัดช่องทางบนช่องเขาเสบียงนะฮะให้กองทัพของฝ่ายเบ้งเฮกนั้นขาดเสบียงหิวเรียกว่าไส้กิ่วเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ปรากฏว่า เมื่อทหารนั้นพยายามข้ามแม่น้ำไปนะไปถึงก็ช่วงเย็นๆแล้วครับพยายามจะข้ามแม่น้ำไปข้ามไปได้ก็จริงครับแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเลือดนะออกทั้งจมูกออกทั้งปากแล้วก็เสียชีวิตลาโลกแบบไม่สมัครใจไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวร้อนถึงขงเบ้งแล้วครับเกาหัวแก๊กๆแล้วครับเพราะว่าข้ามไปไม่ได้จริงๆขงเบ้งไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะตนเองไม่เจนจัดในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางของจกก๊กแม้ว่าขงเบ้งจะมีความรอบรู้แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะรู้แบบนั้นไปสุดท้ายท่านผู้ชมคิดว่าใครช่วยขงเบ้งครับคนที่คนไม่เคยนึกถึงเลยครับชาวบ้านครับเป็นชาวบ้านในแถบนั้นนะบอกขงเบ้งว่าน้ำอันนี้มันมีพิษถ้ามันโดนแสงแดดโดนความร้อนโดนอุณหภูมิถึงจุดหนึ่งมันจะส่งผลต่อร่างกายมนุษย์ไม่ว่าจะโดนสัมผัสจะดื่มกินอะไรก็ต้องเสียชีวิตลาโลกแบบไม่สมัครใจไปเป็นแน่แท้แล้วขงเบ้งก็ถามชาวบ้านไปอีกว่าแล้วจะทำยังไงกันดีกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรนะฮะไม่งั้นก็จะปราบไม่ได้แล้วก็ปณิธานของจักรพรรดิเล่าปีนะฮะการป้องกันตัวจากพวกเผ่าม่านก็คงจะยากลำบากขงเบ้งก็เลยถามชาวบ้านชาวบ้านครับบอกขงเบ้งฮะบอกว่าให้ไปตอนที่น้ำเย็นจัดซึ่งในช่วงฤดูกาลเนี่ยน้ำจะเย็นจัดช่วงประมาณดึกๆอาจจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองถ้าไปอย่างนั้นโดนน้ำดื่มกินไม่มีปัญหาเลยขงเบ้งบอกโอเคโป๊ะเชะเลยจึงให้ทหารนะลูกน้องของมาใต้ข้ามแม่น้ำลกซุยบริเวณตำบลซาโคเนี่ยนะฮะในช่วงดึกๆก็สามารถที่จะตัดเสบียงและสามารถเอาชนะกองทัพของเบ้งเฮกไปได้อีกครั้งอีกคราหนึ่งเลยทีเดียวครับนี่คือเรื่องราวของหนูที่ช่วยราชสีห์ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราจะยากดีมีจนจะเป็นคนที่มีฐานะสูงส่งหรือไม่เราทุกคนล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในตัวเองเราจะมีประโยชน์มีคุณค่าต่อผู้อื่นเสมอขอให้ทุกคนศรัทธาในตัวเองและร่วมด้วยช่วยกันเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเราต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมครับสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ